โรแมนติกจังเลยอ่ะ
เรียกพี่ได้ไหม
เรียกพี่ได้ไหม
มาไหมหญิงพา
ฉันบอกรติค่ะไม่ได้บอกเธอหญิงพาให้เรียกพี่อ่ะ
เป็นเทวดาของกัน
ซีนนี้น่ารักเนาะ
เนี่ยอันนี้ชอบอันนี้มากเลยอ่ะอันนี้สวัสดีครับ ผมเกรทครับ
ผมอินสารินครับ
และอูครับผม
บูมนะครับ
เป็นนักแสดงจากเรื่องจารึกรติชา Memoir of Rati ครับ
วันนี้นะครับเราจะมา react นะครับ trailer จารึกรติชานะครับ
มั่นใจว่าต้องดีแน่เลย
อยากรู้เหมือนกันว่า สาม เดือนที่ผ่านมาของเราอ่ะมันจะออกมาเป็นยังไง
ทุกคนในกองตั้งใจมากๆที่ผลิตซีรีส์เรื่องนี้ออกมานะครับมาดูกันว่าจะเป็นยังไงครับ
ไปดูเลยนะ
ไปดิ
หนึ่งสองสามไป
เฮ้ยพี่เล่นดีเนี่ย
ธรรมดา
เขาเรียกว่าหนังพัทลุงครับ
คือเปิดมาก็แบบซีนใหญ่แล้วนะครับทุกคน เรื่องนี้ใช้ผูเปลืองมากนะ
ทางสยามมีความต้องการอยากให้ข้าราชการชาวสยามได้เรียนรู้ภาษาและขนบวัฒนธรรมของมหามิตรอย่างฝรั่งเศส
พี่เดวิดเหมือนมากนะเหมือนแบบ
เหมือนฝรั่งจริงๆนะ
จริง
ผมชื่อธีรธร
คุณธีรธรผมชื่อ
รติแปลว่าความยินดี
แล้วไปรู้ชื่อเขาได้ยังไงอ่ะ
จริงเสื้อผ้าก็ไม่ใส่
เออกระดุมก็ไม่มี
แปลกๆนะ
รักแรกพบ
ผมขอโอกาสรับรองแขกบ้านแขกเมืองนะครับนี่ที่ว่าน้องชายของผม
มองชูพี่รติ ฉันรู้สึกราวกับว่าถ้าฉันไม่ได้จับสิ่งใดไว้ ตัวฉันจะหลุดลอยออกไปไกลฉันไม่รู้มันคืออะไรกันแน่
รติ
โรแมนติกจังเลยอ่ะ
เรียกพี่ได้ไหม
เรียกพี่ได้ไหม
พี่ที
มาไหมหญิงพา
ฉันบอกรติค่ะไม่ได้บอกเธอหญิงพาให้เรียกพี่อ่ะ
เป็นว่าสวยอ่ะ
Si vous le jugez bon, je refondais.
ซิลจูเจบงแปลว่าอะไรจ๊ะ
ฉันเข้าใจว่าเธอมาจากโลกเสรี แต่เสรีไม่ได้แปลว่าเธอจะทำร้ายใครได้ตามอำเภอใจ
มีฉากนี้ด้วย
เฮ้ยมาแล้วนี่นี่
โอ้โห
ขอบคุณสำหรับเงินเดิมพันนะ
นี่หัวเสียเลย
กูเลยอยากรู้จริงๆว่ามันเป็นใคร
วันใดที่น้องต้องกลับฝรั่งเศส น้องคงต้องคิดถึงพิธีมากเป็นแน่
บอกแล้วว่าเปลืองพลุ
จริง นี่ไม่หมดนะเนี่ย
ท่านหมื่นใจดีไม่เอาเรื่องที่กับผมชกท่านหมื่น
อู่ไปคุกฝุ่นมา
ท่านหมื่นยังจะเมตตาสอนภาษา
ใช่ไหมพูดเยอะ
อุ้ยหล่อจัด
หมื่นเป็นเทวดาของกัน
ซีนนี้น่ารักเนาะ
เนี่ยอันนี้ชอบอันนี้มากเลยอ่ะอันนี้
คุณรติมีดีกว่าพาใช่ไหมคะ
ทั้งกายและใจของพี่
คุณรติมีดีกว่าพาใช่ไหม
ถึงน้องรติแต่เพียงผู้เดียว
นี่หอมแก้มเขาอย่างนั้นได้ไงไอ้ตาบ้าไอ้ตาผีทะเล
จะคิดคำนึงถึงแต่พิธี แต่เพียงผู้เดียวเช่นกัน
จะฝ่าฟันด้วยกันจนสุดหัวใจ ว่า ของฉันและเธอช่างอัศจรรย์ จะฝ่าฟันด้วยกันจนสุดหัวใจ
ว้าวแสงสวยมากเลยอ่ะเนี่ยชอบอะไรอย่างเงี้ย
แสงมันสวยมากเลยเรื่องนี้แบบ รู้เลยว่าจัดแสงดีแบบมากๆอ่ะ
ไม่ว่าวันข้างหน้าโลกจะเป็นอย่างไร ใจของพี่จะเป็นของน้องผู้เดียวไม่มีวันเปลี่ยน
ถ้าฉันรับเองเป็นสหาย ฉันก็จะเป็นสหายกับเองไปจนวันตาย
อุ้ยไม่แอบจูบอะไรอ่ะ
พิธี
พี่ก็รักน้อง และพี่จะทำทุกอย่าง ให้ความรักของเราสองคนเป็นจริงให้ได้ แม้จะลำบากยากเข็ญเพียงใด
อุ้ยน้ำตาสองหยด
หรือแม้จะต้องแลกด้วยชีวิตของพี่ก็ตาม
ตาจระเข้มาก
สุด อุ้ย พี่เกียรติหล่อมากเลยว่ะ
จริง
ว้าว
ขอหนึ่งท่าหลังดู trailer จบ
มันโรแมนติก มันเขิน
มันซึ้ง
มันน่ารักอ่ะ
มันแบบละมุนไปหมดเลย
มันละมุนไปหมดเลยตัวละคร
มันแบบเขินอ่ะ
อืม
มันแบบความละมุนอะเนาะ
ต่อให้ต้องแลกด้วยชีวิตของพี่ก็ตามว้าย ชอบว่ะ
เออสิ่งที่เราตั้งใจมาแล้วมันแบบโอ้ภาพมันออกมาดีมากๆเลย
จริง
อยากดูซีนที่เกี้ยวพาราสีกันในน้ำเพราะว่าตอนถ่ายมันยากมาก
ถูก
พื้นมันเป็นดินเลนใช่ไหมฮะมันก็แบบโยกไปโยกมาแต่ออกมาแล้วทำไมมันดูแบบ ละมุนมากเลยทุกคน
ขนลุกคือซีนเนี่ยซีนมองเมฆตอนนอนเพราะรู้สึกว่าเป็นซีนที่มีมวลของอะไรบางอย่างอยู่มันมีความซับซ้อนของความรู้สึกตอนนั้น
เมฆเดี๋ยวมันมีความเป็นสหายกันมาก่อน
ใช่
แล้วอยู่ดีสหายมาจุ๊บสหายแบบนี้ได้ไง
เออมันไม่ถูกต้องป่ะมันจะเป็นยังไง
ไปติดตาม
ใช่แล้วครับ
ผมชอบซีนออกไปจากงานวัดอะที่เขากอดกันอาจจะเพราะว่าด้วยด้วยตัว trailer มันมีคำพูดด้วยแหละว่าแบบจะไม่ปล่อยมือนั่นแหละมันก็เลยรู้สึกว่าเออมันเข้ากับฉากนั้นมากเลยก็เลยอยากดูเต็มๆว่ามันจะแบบยังไงอะไรเงี้ย
อู๋ชอบซีนนี้นั่งพนมมือกันอยู่เออแล้วก็เหงียนเหงียนออกมาอย่างเงี้ย
เพราะว่าซีนเนี้ยมันมีความแบบว่าให้คนรู้ไม่ได้ว่าเราไปด้วยกัน
เพราะว่าตอนนี้มันอยู่ที่สาธารณะแล้วตอนนี้เมฆกับเดชด้วยความที่มันต่างชนชั้นกันมันก็จะแบบให้คนรู้มากไม่ได้ว่ามาด้วยกัน
จริงๆคู่ทีกับรติก็แน่นอนมงโรแมนติกละมุนแล้วก็จีบกันแล้วก็พยายามก้าวผ่านความรักที่มันเป็นไปไม่ได้
ฝืนเรียกว่าฝืนส่วนตัวเมฆกับเดชค่อนข้างรุนแรงเร่าร้อน
แต่ก็โรแมนติกนะท่านหม่อมกับไอ้เมฆความต่างชนชั้นกันในสมัยนู้นเลยก็ลุ้นทั้งคู่
ใช่
ลองเปิดใจดูซีรีส์เรื่องนี้เนาะเพราะว่าอันดับหนึ่งเลยมันเป็น boy love เรื่องแรกของ GMMTV เลยที่เป็นพีเรียดด้วย
ใช่แล้ว
เนาะ
อยากให้ติดตามในความสัมพันธ์ของตัวละครแบบใหม่ มันรักกันมากนะทุกคนมันรักกันมากเลยตั้งแต่ อี พี หนึ่งแล้วอะแต่ว่ามันรักกันไม่ได้อะ
อืม
อยากให้ทุกคนดูว่าเออในในแต่ละตอนอะที่ที่คนรักกันเขาพยายามที่จะรักกันอะแต่มันมีอุปสรรคมันมันเป็นยังไง
อือหือ
แล้วมันมันก็เลยออกมาเป็นความความน่ารักความ detail ความโรแมนติกที่ดีอะมันเหมือนสองคนนี้พาทุกคนหลุดไปอยู่ในยุค
อือหือ
period จริงๆอะครับ
ความละเมียดละไมในการกระทำในคำพูดของพวกเขามันไม่ได้ถูกประดิษฐ์ขึ้นมา มันเป็นสิ่งที่เขาพวกเขารู้สึกกันจริง ๆ แล้วก็เลยอยากให้ทุกคนลองไปเก็บ detail แล้วก็ลองไปดูกันว่ารู้สึกแบบเดียวกับที่ธีรธรกับรติรู้สึกกันไหมอะไรเงี้ยอยากให้ไปลองรับชมกันนะครับ
ขอฝากด้วยนะครับ จารึกรติชา Memoir of
Rati
Series Period Boy Love ของ GMMTV ครั้งแรกเลยนะครับ
ฝากไอ้เมฆไอเดชด้วยนะครับ
แล้วก็ฝากคุณรติและคุณธีรธรด้วยนะครับ
ใช่ครับ
ไว้เจอกันครับ บ๊ายบาย
ความรักของฉันและเธอช่างอัศจรรย์ กี่วันที่เปลี่ยนแต่ความสัมพันธ์มันคงเหนือ